คลิปนี้บอกเลยห้ามพลาดนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งผ่อนสบายๆ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 เท่านั้นกับ Veloz ปี 2023 กล้องถอยหลังกล้องรอบคันด้านในเป็นเบาะหนังคุมโทนสีดำ wireless charger พวงมาลัย multifunction มีมาให้ครบ ประหยัดจากป้ายแดงมาแล้ว 250,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 เท่านั้น สนใจติดตามชมได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยในช่องรวมรถมือสองตั๊กเพชรยนต์นะ วันนี้นะคะ ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คัน การันตีโครงสร้างตัวถังให้เลย ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ มีรถให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวมีให้เลือกครบนะสำหรับวันนี้นะคะตั๊กขออนุญาตพามาพบกับรถยนต์เข้าใหม่นะคะ รถยนต์ SUV อเนกประสงค์นะคะ7ที่นั่งนะคะกับ Toyota veloz 1.5 ตัวพรีเมียมของเราคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน รถปี 2023 นะคะ ไมล์ของเขาใช้อยู่ที่ประมาณ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ กับราคาค่าตัว 649,000 บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 11,000 เท่านั้นนะ รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ ออกห้างป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ประมาณ 880,000 บาทนะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาประหยัดลงไปแล้ว 200,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียวในระยะเวลาไม่ถึง 2 ปีคร่าวๆประมาณ 2 ปีนะคะ ฟังก์ชันออปชันใส่มาให้ครบเลยเป็น SUV แบบทรง crossover หรือที่เราเรียกกันว่า MPV นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นโครงสร้างแบบนี้นะสำหรับคันนี้นะคะ ฟังก์ชันให้มาเต็มไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยกล้องรอบคันนะคะ มีมาให้ครบ อยู่ที่บ้านก็ทำสัญญาได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศ ส่งรถสไลด์ฟรีไปเลย 100 กิโลแรกนะคะสำหรับคันนี้ยังมีwarranty ศูนย์เหลืออยู่นะ ออกไปนะคะ สามารถไปเข้าศูนย์ต่อเนื่องได้เลยนะคะพี่ๆเดี๋ยววันนี้นะคะตั๊กขออนุญาตพามาดูโครงสร้างบอดี้ภายนอกภายในของ Veloz คันนี้การบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงสภาพนางฟ้ามากๆนะคะ ในส่วนของโฉมนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาให้เป็นแบบ Full LED มาแล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหรี่ไฟเลี้ยวหรือตัวไฟ daytime นะ กระจังตรงนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ บอกเลยว่าโฉมนี้ทำไฟออกมาได้เหมือน Accord นะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงา piano black นะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียม ตัวนี้มีกล้องรอบคันนะ มาให้แล้วครบนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คิ้วไฟตัดหมอกเป็นสีโครเมียมนะ ฟังก์ชันทุกอย่างทำงานได้อย่างปกตินะคะ บอดี้ตัวรถเรียมสันคมขึ้นชัดเจน ไม่มีรอยบุบลักยิ้มบอกเลยว่าคันนี้สภาพนางฟ้าจริง ๆนะคะ ไฟหน้าเป็นอัตโนมัติมาให้แล้วเรียบร้อยนะ กระจกมองข้างนะคะ พับปรับเก็บไฟฟ้านะจ๊ะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยที่ข้างกระจกนะคะโฉมนี้มาพร้อมกับตัว Blind Spot Monitor นะ ให้มาแล้วนะคะ เป็นฟังก์ชันนะ เซ็นเซอร์จับวัตถุด้านข้างนะคะ เตือนเวลาที่ใช้มีวัตถุด้านข้างเข้ามาใกล้นะคะ ระบบกุญแจเป็น smart keyless ทั้งสองฝั่งเป็นระบบ central lock มาให้แล้วเรียบร้อย คันนี้นะคะให้ดูเลย ใส่คิ้วกันศาสตร์มาแล้วเรียบร้อย body ตัวรถตักว่าโฉมเนี้ย รายละเอียดตัวรถมิติต่างๆทำออกมาได้ชัดเจน ให้พี่ๆเห็นกันเลยนะคะ ตอนนี้จอดอยู่ที่ในซองเนาะมันขยับออกไม่ได้นะ ต้องขออภัยจริง ๆนะคะ ขออนุญาตถ่ายในซองให้เห็นตัว body ตัวรถกันนะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,500 ซีซีนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อแม็กตัวนี้นะคะ แม็กอลอย two-tone นะคะสองสีแบบนี้สวยๆเลย ยางขอบขนาด 17 นิ้วนะคะ ยางปี 2023 ติดมากับตัวรถกันเลยนะคะ คุณพี่ดิสเบรกด้านหน้าด้านหลังตัวนี้ ให้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ โครงสร้างช่วงล่างต่างๆ บอกเลยไม่ต้องพูดถึง Toyota นะคะ อะไรหาง่ายแล้วก็ศูนย์บริการเยอะเนาะในส่วนของ body ด้านในของเขา ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังผสมผ้า หรือที่เขาเรียกว่าหนังกลับนะคะ ตัวนี้จะไม่อมความร้อนนะคะ เป็นผ้าคล้ายๆ ผ้ากำมะหยี่นะ ถุงลมนิรภัยรอบคัน 6 ใบนะคะ ฟังก์ชันให้มาแบบจัดเต็มนะคะ ตัว Wireless Charger นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT พร้อมกับสามารถ shift เกียร์ได้นะ มีตัว Squeeze Shift ให้ด้วยนะคะ ปุ่มเป็น Engine Start หรือ Push Start นะคะ แอร์เป็นดิจิตอล หน้าจอตรงกลาง touch screen ขนาด 9 นิ้วนะคะ ตัวนี้มีกล้องถอยกล้องรอบคัน หน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อย ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกบอกเลยว่าใส่มาให้จัดเต็ม คันนี้รายได้ 22,000 บาท ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำหรือมีแค่ใช้บัตรเครดิตมาเกิน 1 ปีนะคะ สามารถเอามาให้ตักเช็คก่อนได้เลยนะคะทำสัญญาสามารถอนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะ สนใจคันนี้ติดต่อหาตักได้เลยนะคะ 065 916 9359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะ ด้านในของเขานะคะพรีเมียมให้มาหมดเรียบร้อยแล้วนะคะลำโพงรอบคันมีมาให้ทั้งหมด 6 ตัว ฟังก์ชันให้มาแบบล้ำๆเลยนะคะ โครงสร้างหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะ ถ่ายให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพนางฟ้าจริงๆ สีเสมอกันทั้งหมดนะคะ เหมือนที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปว่าเดิมจากศูนย์นะคะ จะเป็นการชุบสีทั้งคันนะคะ เป็นการชุบสีทั้งคันเนาะให้ดูนี่มีที่วางแก้วนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกใส่มาให้จัดเต็มนะคะ หัวน็อตด้านโครงด้านข้าง ตักเช็คมาให้แล้วคันนี้สวยจริงๆ น้องๆ ป้ายแดงจะบอกว่า 99%ได้เลย ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแล้วเอามาขายอย่างแน่นอนนะ แผงประตูด้านข้างนะคะ บุด้วยหนังนะซีลตะคงตะเข็บต่างๆ ชัดเจนกันแบบนี้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปี การันตีได้เลยว่าจะได้รถสวยไปใช้งานจริงๆนะคะ คันนี้อเนกประสงค์มากนะ นั่งได้ทั้งหมด 7 ท่านแบบสบายๆนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะ เห็นไหมคะ แถวผู้โดยสารแถวที่ 2 เบาะแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ ตัวเนี้ยเป็นเบาะหนังผสมผ้านะคะ ให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้ ตัวตะเข็บไม่มีรอยแตกรอยขาดนะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ มีราวแอร์นะคะ ไม่ต้องกลัวว่า จะไม่เย็นนะคะ จะร้อนอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ ในส่วนของด้านแถวที่ 2 ก็กว้างนะคะ ผู้โดยสารที่มีส่วนสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงตัวหรือว่าลำขาที่ยาวนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวเลยว่านั่งสะดวกสบาย หัวไม่ติดหลังคาอย่างแน่นอน ในส่วนของเบาะแถวที่2นะคะ สามารถพับได้แบบนี้เหมือน Fortuner เลยนะคะ แล้วพี่ๆก็เดินขึ้นไปนั่งได้ตรงนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเบาะสามารถปรับเอนไปด้านหลังได้อีกนิดหน่อยเพิ่มเติมนะ บอกเลยว่าไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยรูปลักษณ์โฉมนะคะทำออกมานะคะ น่าจะถูกใจกับหลาย ๆ ครอบครัวหรือกับวัยรุ่นนะ เพราะว่าตัวรถค่อนข้างชัดเจนเนาะให้ดูตรงนี้นะคะนี่สปอนเมดอาร์คชัดเจนนะคะ เดิมๆจากศูนย์เลย ต้องกลมมนแบบนี้นะคะ คุณพี่ให้เห็นกันแบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหาหรือลังเลกำลังตัดสินใจ คันนี้เป็นรถยนต์อเนกประสงค์7ที่นั่งอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ มีที่วางแก้วให้ทุกจุดนะคะ ตะคงตะเข็บต่างๆเดิมนะ คันนี้น่าใช้มากๆ 649,000 นะคะ ไมล์อยู่ประมาณ 50,000 กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้สนใจบอกเลยว่าต้องรีบนะคะ เวลอตอนนี้เหมือนจะเหลือคันนี้คันเดียวด้วยนะคะ เข้ามาหลายคันแต่ก็ติดจองไปหมดแล้วเนาะ ในส่วนของด้านหลังของเขาตัวนี้มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะ 2 จุดนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED ให้ดูนะคะ ยาวตลอดทั้งเส้นแบบนี้เลยเป็นตัว LED นะ กระจกด้านหลังนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ดู ด้านหลังของเขามีพื้นที่ประมาณนี้นะคะ เหมือนที่ตักแจ้งไปนี่เบาะมันจะปรับเอนได้อีกนิดหน่อย นั่งก็คือสบายทรงคล้ายๆ Fortuner เลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้เบาะก็คือปรับนอนราบได้แบบนั้น สามารถเพิ่มช่องเก็บสัมภาระนะคะ ให้ได้เพิ่มเติมนะ โครงสร้างนะคะ ประตูฝาท้าย หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะการขยับนะ เดิมๆเลยถ่ายให้เห็นชัดเจนเหมือนมาดูรถจริงที่เพชรยนต์นะคะ ไม่สะดวกมาดูรถเองสามารถพาช่างมาตรวจเช็คได้นะโช้คฝาท้ายไม่มีดังเอียดอาร์ตนะคะ โครงสร้างต่างๆ หัวน็อตบล็อกไฟไม่มีร่องรอยการขยับขันไขเลยบอกเลยว่าคันนี้สวยน่าใช้มากๆนะคะ ใครที่ยังลังเลนะ ยังไม่กล้าตัดสินใจขอดูภาพ inbox เพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ขายดีนะ ตอนแรกมีดำแล้วก็มีขาวมาไปหมดแล้วนะ ตอนนี้เหลือแค่สีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ว่าสีเนี่ยสีผู้ดีนะคะ ดูไม่เก่าง่ายนะคะ เราก็ดูไม่เปื้อนง่ายด้วยอ่ะให้ดูนะ ฝาท้ายไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะคะ ตะคงตะเข็บนะ mark ต่างๆเดิม ซีลเดิมจากโรงงานชัดเจนกันแบบนี้ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ 2.59% เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสนใจรีบติดต่อกันมาได้เลย หรือมาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์นะคะ นี่ฝั่งนี้เห็นไหมคะ ตัวเบาะต่างๆนะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ตัวเบาะไม่มีขาดชำรุดสูญหายอ่ะให้ดูนี่นะคะสปอนเม็ดอาร์คตักขออนุญาตแกะเป็นแค่บางจุดนะคะเพราะจริงๆรถใหม่มาก แต่ก็อยากให้พี่ๆได้เห็นกันเนาะว่าตัวโครงสร้างตัวรถเนี่ยมันดูสนุกสบายนะคะ มันดูอำนวยความสะดวกนะ ซื้อไปใช้แล้วรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเรื่องความกว้างขวางนะคะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวเครื่องอำนวยความสะดวกสบายเนาะระบบกุญแจเป็น smart keyless นะคะ blind spot monitor มีมาให้แล้วเรียบร้อย ในฝั่งของคนขับให้อะไรมาบ้างนะคะ ฝั่งนี้เนาะอ่ะขอไล่กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยตัว multifunction นะคะ ไฟหน้าเป็นออโต้นะ ที่ปัดน้ำฝนเป็นหน่วงเวลาแต่ยังไม่ออโต้มาให้นะ มีที่วางแก้วให้เรียบร้อยนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้นะ กันชนด้านหลังกันออกนอกเลนมีมาให้แล้วนะคะ เกียร์เป็น CVT เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮออโต้ wireless charger มีมาให้นะคะ ตัวนี้คือกุญแจนะ กุญแจมีมาให้ 2 ดอกนะคะ กุญแจเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านในก็พรีเมียมนะคะหรูหราดูดีไม่ผิดหวังนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะ กระจกเป็นปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มาให้แล้ว นอกนั้นเป็นไฟฟ้าแบบปกติ ตะคงตะเข็บต่างๆเดิม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,500 ซีซีนะ คันนี้อยู่ประมาณ 106 แรงม้า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเขาอยู่ที่ประมาณ 15-18 กิโลต่อลิตร อันนี้ตักแจ้งไว้เบื้องต้นนะคะ อยู่ที่ระยะการขับขี่ความเร็วนั่นเองนะ ว่าใครจะขับเร็วขับช้าประมาณไหน แต่ด้านในก็กว้างขวางประมาณนี้นะคะ คุมโทนสีดำเพิ่มความพรีเมียมตามชื่อรุ่นกันไปเลยนะ ประหยัดจากป้ายแดงอยู่ประมาณ 203,000 204,000 ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน ไล่มาเลยนะคะ ตอนนี้มาเปิดด้านหน้าห้องเครื่องแล้วนะ ตัวนี้ไม่ได้มีฝาครอบเครื่องมาให้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะ เบนซินขนาด 4 สูบนะคะ 106 แรงม้า เติมได้ถึง E20 กันเลยสำหรับคันนี้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองก็เหมือนที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ 15-18 กิโลต่อลิตรนะคะ ให้ดูเลยหัวน็อตฝากระโปรง หัวน็อตด้านใน ไม่เคยมีร่องรอยการแกะการไขนะ ตัวบล็อกไฟนะคะ หัวน็อตต่างๆ ถ่ายให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้ ให้พี่ๆได้ดูช้าๆชัดๆนะคะ ว่าตัวเครื่องมันเดิมจริงๆ มันน้องๆป้ายแดงจริงๆนะสำหรับคันนี้นะคะคันด้านหน้าหัวน็อตไม่เคยมีร่องรอยการแกะการไขนะ ไฟหน้าต่างๆเดิมนะคะ คันนี้สวยน่าใช้มากๆ และที่สำคัญยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่นะคะ สามารถไปเข้าศูนย์ต่อเนื่องได้เลยนะ แผ่นกันความร้อนนะคะ สมบูรณ์นะ ไม่มีร่องรอยการขาดนะคะ ช่องระบายอากาศกลมมนแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงคือพร้อมมากๆนะ ตัวแบตเตอรี่เดี๋ยวทางร้านเช็คให้นะคะ ถ้าถึงรอบเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะ ตัวเครื่องยนต์เห็นไหมคะ ไม่มีร่องรอยของน้ำมันนะ คราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ หรือมีการ ขูดอ่ะหรือมีการยกเครื่องอะไรใด ๆนะคะ สามารถเช็คเลขเครื่องเลขถังก่อนซื้อได้หรือเอาตัวทะเบียนรถนะคะ หรือว่าเลขถังไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยว่าคันนี้เคยมีอุบัติเหตุเคลมอะไรมาหรือเปล่านะ แต่บอกเลยว่าสวยน่าใช้นะคะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะคะ7ที่นั่งที่เป็นที่ต้องตาต้องใจมาก เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะกับ Toyota veloz 1.5 ตัวพรีเมียมคันนี้นะ รถปี 2023 นะคะ ไมล์ประมาณ 50,000 กว่าโลนิดๆนะคะ ราคา 649,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 เท่านั้นนะ ลูกค้าที่ประวัติเครดิตดี จัดเต็มแถมได้เรทดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยนะจ๊ะอ่ะขออนุญาตนะคะลืมให้ดูนี่แผ่นเพจ แผ่นเพจตัวนี้อยู่ด้านในอ่ะนี่แผ่นเพจเห็นไหมคะ ระบุรายละเอียดต่างๆ ชัดเจนนะขออภัยนะ พอดีเพิ่งเห็นนะคะว่ามันอยู่จากตรงนี้ สนใจรีบติดต่อหาตักได้เลยนะคะ 065 916 9359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะคุณพี่ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ